ค่ะวันนี้พี่ของแป้งก็มีโอกาสนะคะ คุณน้าของแป้งพาพี่แป้งไป ประเทศญี่ปุ่นมาค่ะ เฮ้ย ประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศอะไรสักครู่นะคะ ได้ไปประเทศอังกฤษมาค่ะ ก็พี่แป้งก็ได้ซื้อขนมมาฝากด้วยนะคะชิ้นแรกจะเป็น นี่ค่ะ เป็นขนมเหมือน เป็นแบบเหมือนโอริโอ้ยใช่ละ มันเป็นแบบเหมือนอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้ามาเถอะค่ะแบบนี้นะน่ากินมาก อย่างแรกนะคะ เป็นช็อกโกแลตนะคะ พี่อันนี้พี่เราซื้อมา ถุงเดียวนะคะ พี่เราบอกว่า อร่อย นะเดี๋ยวเราก็ลองชิมกัน ต่อไปจะเป็น นี่ค่ะ มันเป็นเหมือนแครกเกอร์ปลาค่ะ แครกเกอร์ fish แครกเกอร์ fish นะคะ ตัวพี่บอกว่าที่อังกฤษไม่มี squishy ค่ะก็เลยไม่ได้ซื้อมาฝาก เป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะวันนี้พี่แป้งก็ซื้อมาให้2อย่างนะคะส่วนวันนี้แป้งก็ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย